พี่น้องลูกขึ้นมวนน้ำกันเลย สวัสดีครับ เอามาละเอ้ยเอ้ยมาละวา มาเต้นท่ารัวๆสนุกสนานเฮฮาเอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก ดึกดึกดึก ดึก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 เอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก พบทางรักคุณคุณเปิดขอให้คุณบังเอิญเจอผู้สมใจนึก อย่ามัวแต่เศร้าเช้าจนตกดึก อย่าเอาแต่เศร้าเปล่าไปโดดดึกออกมาเต้นดึกดึกดึก ให้อึกกระทึกคึกโคมเอามาเต้นท่าดึกดึกดึก เอามาละเอ้ยเอ้ยมาละวา มาเต้นท่ารัวๆสนุกสนานเฮฮาเอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก ดึกดึกดึก ดึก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 เอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก เครียดเรียนเครียดงานเครียดจนขอให้ทุกทุกคนหายเครียดสมใจนึก อย่ามัวแต่เศร้าเช้าจนตกดึก อย่าเอาแต่เศร้าเผาไปโดนดึกออกมาเต้นดึกดึกดึก ให้อึกกระทึกคึกโคมเอามาเต้นท่าดึกดึกดึก เฮ้ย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  เอาเสียงมา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาเต้นท่ารัวๆสนุกสนานเฮฮาเอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก ดึกดึกดึก ดึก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 เอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึกดึกดึก
สด จังหวัดนะครับ อามธีรดลครับหัวหน้าหน่อยฝากน้องสลาคุณพ่อน้องสองครับพี่น้องทีมงาน ดูแลการแสดงบนเวทีตรงนี้มิกด้านหน้าแสงเสียงด้านหน้าเป็นพี่ชายใหญ่ครับหัวหน้าหัวหน้าอ้นอ้นกิรตินะครับอยู่ด้านหน้าเวทีเอาให้พี่น้องมีความสุขกันเบิ่งทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับเวลาทำการแสดงมียาวไกลครับพี่น้องฝากมาสู่ด้านในเด้อประถมบันเทิงศิลป์ขออยู่ในใจพี่น้องคือเก่ามา
ย่านแต่
พ่อคุยกงสิมาตีแถลงลมตรงก็มีคลาดมือ
ส่ง ขันบ่หักขอให้ส่งอีคืน
บอก
ขันบ่หักขอให้ส่งอีคืนอย่ามาตัวสีน้องให้อียืนยังคืน มอบแก้ไขสู
มอบแก่ป๋าช่วย ป๋าช่วยว่ามักคักมักเนี่ย
ป๋าสวยผ้ามวล
แล้วกับมือนี้เป็นรายการพิเศษเด้มือนี้
พิเศษสมนาคุณทดแทนวันที่แล้ว
แม่นแล้วสุเทียเขาเก็บร้อยกว่าบาทมือนี้เก็บหกสิบบาท
หกสิบบาท
พอใจครับพี่น้องพอใจเสียงปรบมือดังๆให้ป๋าช่วยแน่ แม่นแล้ว
จากน้อยมันที่มีอีกนี่ไฟต่อไปป้ามือไหนมือนั้นเล่าสิจัดฟรีเลย
ฟรีอยู่แล้ว
แม่ ถือกล้อง
มันที่จริงมือนี้ว่าสิฟรีเด้แต่ว่ามือว่านเขาอยู่ตลาดบัตรยกเลิก
เออ เออ
เลยต้องเก็บหกสิบจริงๆมือนี้ว่าสิฟรีแล้วไปช่วยว่าสิฟรีแต่มันก็ได้เล่นเมื่อวานนี่
เออ
ก็เลยขอเป็นหกสิบบาทมือนี้เอา
เลยพ่อหาการมันสักวัน
หกสิบบาทเรียบร้อยแล้วก็จะลืมอุดหนุนนะเด้อเบียร์ทั้งคุณเด้อขวดละร้อย
นะครับ พี่อุ๊บของไปช่วย แมนฝากไว้
มือเอื้อนนี่ก็หกสิบเหมือนกัน
อยู่ไทยเลย
อ้าวลูกเขาตาโล
พัทยา
ชลบุรี
หกสิบบาท
หกสิบบาทสองเทียสามเทียนี่ละ
อีภาคเนี่ย
มือฮือมือฮือมือฮือ
มือมือเรือ
อยู่ใส่ใหญ่
อยู่แฟชั่นไอแลนด์
ว้าแต่คือออกสำเนียงฝรั่งเถอะเลย
เอาภาษาลาวเนาะ
ขออีกรอบ
แฟชั่นไอแลนด์
ตลาดยังก่อน
ตลาดกินซ่า
แถวแถวรังสิต
เออแถวแถวฟิวเจอร์พาร์ค
แถวแถวรังสิตนั่นล่ะ
แมน มือมือมือต้องไปมือต้องไป
มือสุดท้ายมือวันที่สิบเจ็ด
แมน
เข้าอยู่พุ่น
อยู่ใส่
วัดกาละอนันต์หรือวัดศรีชมพู
แมน
เอานวะบอก
วัดสีชมพู
ลักษณะวันนั้นหยังกูที่หูแต่ว่าอยู่แถวกรุงเทพก็แล้วกันนะ
แมนสีชมพูไหนอยู่แถวแถวนวะ ถ้าผมจำไม่ผิด
อยู่บ้านนอกกูว่าหูได้ว่ามองนี่กูว่าหูได้ว่าใส่ว่าหูแต่ว่าประตูกรุงเทพจักประตูกรุงเทพมีจักปองกูก็บ่หู
อ้าวนี่เด็อันนี้ไงเด็กประตูกรุงเทพเหรอ
นี่กี่ปองของกรุงเทพ
ดูนี่ไม่ป่าช่วยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเมืองเลยขอเสียงหน่อย
โอ้หลายหลายละ
ลาละพี่น้องเจ้ามาพี่น้องเจ้ามา
พี่น้องเมียงเลยสุหลายมาละออกมาเลย
ฝากลูกสลาพี่น้องทั้งผาขาว
นี่ นี่นี่กับยูเมียงเลยคือกัน
อำเภอผาขาว
สาวขายลอตเตอรี่ตัวนี้ไหม
ขายแล้วตอนนี้ว้าวว้าวเลยกับเปลี่ยน ลาลาว้าวเลยว้าวเลย
เอาเลยเพิ่นฟังกันนะละ
ว้าว ว่าแล้ว
มันออกมาเป็น โอ้ยมาสู่อีลุยเนาะลุยออกเลยกูฟังนะลุย
บ้านบ้านเดียวกับที่นครพ่ออินมือนี้ที่นครอยู่กี่แก้วใจกันร้อย
เนี่ย
จูกินแก้ว
มาใจกันร้อยแมนครับฝากพี่น้องครับหลวงมนคนสีสอ บันนี้ เอาพี่น้องฝากขอสู้ด้านในเด้อครับมันเป็นไปไกลยากไกลครับ
สีตาคอยน้องมันก็มาบอกให้ก่อนเสียง
ว่าเป็นอย่างดอกดังในลูกสังกะสีก็พอแล้ว
มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มในนอ ส่งเสียงสอ มาเคล้า ใคร คนหนึ่งเฝ้าลงมอน บนสี สอ ละอีอ่อนอ่อนละเปิดเสียงสอนละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละเสียงสอบาดใจ นักแฟนผู้ใดก็สีส่งตาม อยากได้อยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นนุ่มสาว เราแต่เสียงไอสีซอ ปากลงเราแต่เสียงไอสีซอปากลงอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนเคยถามว่าลงบุญนะพี่คนเคยถามว่าลงบุญนะพี่มีน้ำไงมือนี้ก็สอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนละจังงังอย่ามาเป็นผืนหมองห่วงดอกแค่เจ้าเจ้าในบ้านก็จะคือกันนะพี่เจ้าในบ้านก็จะคือกันนะพี่สักคนน้องพี่ก็สอไอก็ดังเหลือแต่ตั้งใจเป็นอย่ามาเป็นอันอีกห่วงดอกสออาย หัวใจละอ่อนอี อ่อเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี กับสายตั้งเจ้าแท้พี่ กับสายตั้งเจ้าแท้พี่จังเป็นไอสีวันดีแท้นอ สองน้องลงบนเส้นเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาเบอร์สีมาเป็นเคยพอ เอาเบอร์สีมาเป็นเคยพอเอาไว้อ่อนทอละสีสอง น้อง เสียงสอนยำนอนยำนังเสียงสอนยำนอนยำนังไม่สักแล้วก็น้ำไอพอสีเจ้าแม่พี่สีทรงตามลมเจ้าแม่พี่สีทรงตามลมหัวใจคนรอส่งต่อเสียง ส่งต่อ มาเสีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ด้วยค่ะ
ขอบคุณแม่เจ้าภาพจาก
ร่วมอุบล
เสียเวลา กับความรักไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เธอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซหลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเปโดยไม่ได้อะไรขอบใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำยันคาหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไปฝัน พักเรื่องผู้หญิง จะขอจิตใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกฝันกลับคืนหัวใจ ท้องฟ้าที่พันไว้บอกหัวใจคักแน่หากอยากเป็นผู้แพ้มาแล้วหยับเยินสาวใดเอิญเงินไฟไล่ป่าคนหัวใจบางยายาอย่ามาอยู่ อยู่กันโลกเดียวไม่เหลียวมองแล้วสาวใดผู้หญิง ในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักแล้วตามซ้ำรอย รักทำเอาใจนั้นอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ่อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยถ้าได้ถอยไปคิดถึงคนใจดำเตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแก่เขานั้นแน่นอนย้ำเดือดร้อนแน่นอนคุณลุงหาก็เวลาเศร้าผักรักจ๋าอย่ามาไกล ขอ ใจนิ่งไม่ใช่หญิงต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะกลัวมันยามจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม ถ้าหัวใจคมคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอม พร้อมเมื่อไรจึงเริ่มขอติดเพิ่มหัวใจชั่วคราวกำนันเจ้าหาเงินตั้งต้นไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นรักลวงน้ำตาร่วงที่เคยพวงนางสาวก็ทำงานให้ลืมเขา เรื่องผู้สาว ที่เศร้าไว้ ขอบคุณพี่หนิงสำเพ็งด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อเจ้าภาพขอบคุณพี่หนูนาด้วย ขอบคุณแม่ แดนอีสานบ้านนาท้องถิ่นลุ่มนาชาวดินสู่เมืองหลวงบ่หลายแรงงานเป็นหนี้สินหลวงให้ครอบครัวสาวนาแฟนพี่คำมั่นสัญญาได้นะเธอโตเมืองนาบ้านสิเป็นคนดีก็ไอ้คนเดียวจะได้ดีก็รวมชีวิตบ่มีเปลี่ยนแปลงอ้ายเป็นความฝันน้ำเล่าเป้าหมายรอความแพ้ คำสัญญาเป็นรักแท้หัวใจกล้า มาถึงวันนี้ทางบ้านโทร มา เออ เออเออ เออ มาถึงวันนี้ทางบ้านโทรมาไอ้สันเป็นบ้าของมาคนแม่สิเอาวิวาเป็นเจ้าสาวไปแดงไม่มีงานแต่งแม่ท้อง เป็นเจ้ากันมาตัวตรงนี้เป็นเจ้ากันมาตัวตรงนี้เรานี้จากกันมานั้นเสียง สัญญาไว้เสมอไม่ได้งานก็เป็นว่าไอ้น้องใส่ วัดคนเปียกเจ้าลืมแต่ความหอม อย่ามา ย้อนลง สารพัน วันนี้ มาที่โท ใจ บ่ แม่ห้องสารพันเฮาสองห้องน้ำกันสารพันจนได้ที่หนึ่งสองเฮาจึงเริ่มหากัน ไม่นานเจ้าก็ลาจากบ้านมาสู่เมืองฟ้า คำพันเคยเว้ากันทางสะดุดสุดเศร้า ใจ เคยสัญญาไว้ที่หาเมียนี่ให้มันแน่นเอิ้นว่าแฟนสู่มือใจได้ตามถนอมมือไปสองหอมแก้มสารพันสองเฮายังคุยกันหาแพงบ่เพมา ยามแรงว่าเขาหากันเป็นวันหากน้องนอนเอาไว้เปิดให้บ้านตั้งใจตาเห็นหน้าอายก็ยิ้มอุ่น
เพียงสองเรามองตากันก็ซึ้งหัวใจนาลี มาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อยู่ใส่น้องได้ยินบ่อายเอิ้นหามือถือติดต่อได้ทางเฟซไลน์ก็บอนมา แม่บ่ผู้สาวนาอายเอิ้นหาอยู่บนวอนของามงอนจบในใจ โอ้ยน้องแฟนอายสาวใจเมื่อเจ้ายังเล่นอยู่พูนที่สูงกว้างกว่าเก่า ฝากเสียงเพลงดังไปถึงคนเทิงบ้าน ถ้าแฟนน้องนางได้ฟังขอจงรู้ว่า อายคนที่รอเบิ่งควันรอคำสัญญา กี่วันเวลาหากมีอายเพียงเธอ มาสิ่งสารพัดเจ้าก็เชื่อคือเป็นมีไม่แล้วคนนั้นที่ซื้อแฟนมือยังแน่นหักอยู่แม่คนดีบอกกันมาแน่ดี สารพัดนี้ ยังคอยน้องเออ ขอบคุณอาจารย์ทั้งพระโอน้ำเด้อขอบคุณน้องวัดทุกคนทุกคนครับ
เกิดไม่เกิดเกิดเนี้ย